บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ตอนนี้พี่น้องชาวนาหลายท่านครับมีความกังวล เพราะว่ารอบแรกที่มีการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน หลายคนได้รับ แต่ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้รับ นะครับ สาเหตุสำคัญท่านประธานครับที่ผมได้หาข้อมูลขอข้อมูลจากทางเกษตรอำเภอและก็ธกส แบ่งออกประเด็นเป็นสองส่วนใหญ่ๆครับ ส่วนแรกที่ยังไม่ได้รับนั้นเกิดจาก การยืนยันสิทธิ์การประชาคมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน ปีนี้ ต้องบอกว่ามาเร็วกว่าปกติครับ
ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนามาแล้วค่ะธกสแจ้งข่าวดีโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครได้รับการโอนเงินแล้วคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ล่าสุดธกสมีการอัปเดตในส่วนของตารางการจ่ายเงินที่มีการส่งข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะในรอบการโอนเงินนะคะในเดือนกันยายนนี้ในวันที่ สิบ กันยายนวันที่ ยี่สิบ กันยายนและวันที่ สามสิบ กันยายนส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีใครที่ปรับปรุงประชาคมเรียบร้อยแล้วรอรับการโอนเงินรอบเดือนกันยายนนี้ก็มีด้วยเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะธกสนะคะแจ้งข่าวดีในการตรวจสอบสิทธิโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็มีการแจ้งว่ามีการจ่ายเงินผ่านสองโครงการไปแล้วในรอบที่หนึ่งค่ะแล้วในส่วนของรอบเก็บตกก็มีการจ่ายเงินในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งล่าสุดออกมาเปิดเผยข้อมูลผ่านทางฐานเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมถึงความคืบหน้าในการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง สองจุดสี่ ล้านรายนะคะแล้วก็แบ่งรอบการจ่ายเงินสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไปอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า แสนครัวเรือนแล้วก็ตอนนี้ยังตกค้างอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น รายแล้วก็วงเงินยังคงเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทและเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือนวงเงิน สามจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทแต่มีการโอนไปแล้วประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนครัวเรือนนะคะแล้วก็วงเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทนั่นเองค่ะยังคงเหลืองบประมาณในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังซึ่งวันนี้นะคะได้มีการทยอยโอนเงินในรอบเก็บตกไปแล้วในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินตรวจสอบเช็คสิทธิ์เลยค่ะเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและรอบที่สามก็จะเกิดขึ้นแล้วก็โอนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สี่ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะในส่วนของเกษตรกรยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอยู่ที่ สองจุดเก้าหนึ่ง ล้านครัวเรือนรอรับวงเงินที่ยังคงเหลืออยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทนะคะซึ่งจะมีการแบ่งโอนเงินในส่วนของโครงการนะคะเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ธกสจะโอนภายในวันที่สามของเดือนแล้วก็วันที่สิบแปดของเดือนนะคะตั้งแต่เดือนกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด และยิงยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากนั้นค่ะ ถ้าหากมีการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรตามทะเบียนเกษตรกรตามการประชาคมก็จะมีการโอนอีกนะคะ ในส่วนของรอบเก็บตกทุกๆวันที่ สิบแปด ของเดือน ก็จะมีการโอนเงินไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เอาละค่ะ ข้าวนาปรังวันนี้ใครได้รับการโอนเงินแล้วคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้อย่างไรก็ตามพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง ตอนนี้เชื่อว่าหลายพื้นที่นะคะกำลังประชาคมกำลังส่งข้อมูลหลายพื้นที่ส่งข้อมูลไม่ทัน เพราะถือว่าเป็นปีแรกที่รัฐบาลนะคะ จ่ายเงินเร็วมาก แล้วก็ไม่จ่ายเงินตามในส่วนของช่วงเวลาการเก็บเกี่ยวของเกษตรกร แต่จะมีการจ่ายเงินให้กับเกษตรกร ถือว่าใครได้รับการโอนเงินก่อนก็ร่วมแสดงความยินดีด้วย ส่วนใครที่ได้รับการจ่ายเงินที่หลังก็ใช้เงินทีหลังนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะเช็คฐานข้อมูลเกษตรกรนะคะ ใครที่ยังไม่อัปเดตแล้วก็ไม่สมบูรณ์ติดต่อที่เกษตรอำเภอ แล้วก็เช็คการขึ้นทะเบียนเกษตรกร บัญชีไม่ตรงกันกับชื่อที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็ไม่สามารถโอนเงินได้นะคะ อย่างเช่น บัญชีคำนำหน้าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอย่างเงี้ยไม่สามารถโอนเงินได้ เราต้องไปติดต่อที่ทางธนาคารธกสนั่นเองค่ะ ส่วนการโอนเงินนะคะ รอบแรกโอนไปแล้วนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนก็คือวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กันยายน ส่วนรอบที่สอง รอบเก็บตกเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง วันที่ สิบ กันยายน วันที่ ยี่สิบ กันยายน แล้วก็วันที่ สามสิบ กันยายน และเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรจากกรมส่งเสริมการเกษตร และมีการตัดข้อมูลในช่วงเดือนกันยายนก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็จะได้รับการโอนเงินอีกครั้งหนึ่งวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ เหนืออีสานกลางใต้จังหวัดไหนที่รอคอยการโอนเงินบ้างคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะและนอกจากนี้นะคะ นันยังมีข้อมูลข่าวสารจากท่านสสชัชวาลแพทยาไทยค่ะ ถึงเรื่องของพี่น้องเกษตรกรบางคนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินมาจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
นะครับตอนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทางรัฐบาลรักษาการนะครับที่ท่านได้ปลดล็อกเงื่อนไขสำคัญทำให้ชาวนาทั่วประเทศได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทง่ายขึ้น จากแต่ก่อน นะครับนโยบายท่านก็คือจะได้ให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแต่ท่านยกเลิกแล้วผมต้องขอชื่นชมครับแต่มีปัญหาที่ผมต้องได้ชี้แจงผ่าน สภาแห่งนี้ไปยังพี่น้องเกษตรกรชาวนาและก็ฝากไปยังหน่วยงานอย่างนี้ครับท่านประธานครับตอนนี้พี่น้องชาวนาหลายท่านครับมีความกังวล เพราะว่ารอบแรกที่มีการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน หลายคนได้รับ แต่ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้รับ นะครับสาเหตุสำคัญท่านประธานครับที่ผมได้หาข้อมูลขอข้อมูลจากทางเกษตรอำเภอและก็ธกส แบ่งออกประเด็นเป็นสองส่วนใหญ่ๆครับส่วนแรกที่ยังไม่ได้รับนั้นเกิดจาก การยืนยันสิทธิ์การประชาคมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน ปีนี้ ต้องบอกว่ามาเร็วกว่าปกติครับ ก่อนหน้านี้เงินช่วยเหลือเนี่ยถูกเรียกว่าเงินค่าเก็บเกี่ยวนะครับ กว่าจะได้ก็ต้องรอเก็บเกี่ยวเสร็จ แต่ปีนี้มาเร็วกว่าปกตินะครับทำให้กระบวนการต่างๆจึงยังไม่แล้วเสร็จ ตัวเลขผู้ลงทะเบียนอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือน แต่ปรากฏว่าตัวเลขที่ยืนยันสิทธิ์แล้วมาอยู่ที่ธกสมีเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน เพราะฉะนั้นอีก สาม ล้านครัวเรือนครับเป็นรายชื่อที่ยังค้างอยู่นะครับ ผมได้รับคำชี้แจงจากธกสครับ ว่าทางธกสจะโอนเป็นรอบๆในทุกๆเดือนจากนี้ไปถึงเดือนธันวานะครับ ก็ต้องนำเรียนพี่น้องประชาชนว่าก็ขอให้อดทนรออีกสักนิดหนึ่ง ประเด็นที่สองครับ เหตุผลที่ล่าช้าเกิดจากบัญชีไม่ตรงกับบัญชีผู้ลงทะเบียน ขอเวลาท่านประธานสักนิดหนึ่งครับ บัญชีไม่ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาไปติดต่อที่ธกสเพื่อยืนยันเลขบัญชีให้ตรงกันนะครับ นี่คืออุปสรรคนี่คือข้อชี้แจงที่ผมอยากจะนำเรียนผ่านท่านประธาน ในขณะเดียวกันก็อยากฝากไปยังหน่วยงานครับ ทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงการคลังนะครับ ว่าในปีฤดูกาลต่อๆไปถ้าท่านจะยังมีนโยบายนี้ ท่านต้องมีแผนงานที่ชัดเจนระบุวันที่ให้ชัดเจน เพื่อให้มีการเตรียมการที่รัดกุม แล้วก็รวดเร็วกว่านี้ครับ ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
เรื่องเงินเยียวยากว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับครับก็ตามแล้วตามอีก เงินปีที่แล้วยังไม่ได้เลยครับปีนี้แล้วปีนี้ก็ท่วมอีกแล้วนะครับก็ขอให้เร่งรีบจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ